เธอดูสิดูสิ มีคนตายด้วย
น่ากลัวชะมัดตายคาที่
อู่ประจักษ์ยนต์ยินดีต้อนรับค่ะ
น้ำขิงลูกเจ้าของอู่ซ่อมเคาะสี เธอช่วยพี่ชายและพ่อดูแลกิจการ วันนี้เธอได้รับแจ้งมาจากประกันว่าจะมีรถมาส่ง มาแล้วเหรอรถคันนี้ บอกว่าจะเอาเร็วที่สุดทุกคนเร่งมือหน่อยนะคะ ได้เลยน้องขิงเดี๋ยวพี่พาลูกน้องเร่งทำให้นะครับ น้ำขิงเดินสำรวจรถ และต้องแปลกใจเมื่อเห็นรอยเลือดที่ติดอยู่พวงมาลัยและเบาะด้านหน้า คนขับจะเป็นอะไรมากไหมนะ น่าคิดจริงๆ ทุกคนไม่รู้เลยว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นจ้องมองทุกคนอยู่
ฉันอยู่นี่ไงทุกค
ฉันอยู่นี่ไง
น
ด้วยงานที่เร่ง น้ำขิงให้ทุกคนทำโอที ซ่อมทั้งวันทั้งคืนโดยที่มีเธอพักอาศัยอยู่บนตึกข้างบนกับครอบครัว
ทำไมรู้สึกเสียวสันหลังเย็นวาบยังไงก็ไม่รู้
ตั้งแต่ที่ทุกคนต้องทำโอที ช่างแต่ละคนต้องเจอกับเรื่องแปลกประหลาดมากมาย
มองทำไมคะ
เฮ้ย ผีหลอก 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 พนักงานจับกลุ่มคุยกันเรื่องทุกคนโดนผีหลอก เดือดร้อนถึงน้ำขิงต้องจัดการเรื่องนี้
น้ำขิงใช้ทุกคนกลับมาทำงานตอนเช้าถึงตอนเย็นก็พอค่ะ ทุกคนจะได้เลิกกลัวสักที
น้ำขิงได้ฟังเรื่องราวที่ถ่ายทอดจากช่างและทุกคนทำให้เธออยากรู้ขึ้นมาว่ามันจะจริงตามที่เขาพูดหรือเปล่า
เปลหอนอะไรเนี่ย เดินไปดูข้างล่างดีกว่า
ใช่ <laughs> เธอไม่เชื่อว่าฉันมีจริงใช่ไหม คนของเธอซ่อมรถไม่เสร็จหรอก
เธอรู้ไหม เลือดที่เธอเห็น
ไม่ใช่เลือดฉันหรอก
ที่เธอเห็น
<laughs> มันคือเลือดเจ้าของคนใหม่
มันคือ
ตายได้ก็ดี
ฉันรักรถคันนี้มาก
ฉันไม่ให้ใครไม่ต้องซ่อม ฉันไม่ให้ใคร อีที่มันตายอ่ะ กูนี่แหละ เป็นคนทำให้รถชนมันเอง กูนี่แหละ
ถ้ามึงกลัว และมึงไม่อยากตายเหมือนพวกมัน มึงเลิกซ่อมรถคันนี้ซะ
ภาพข่าวที่รถชนกันผุดขึ้นมาในหัวของน้ำขิง มีคนที่รอดชีวิตบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงจับมือเพื่อนเธอหักพวงมาลัยจนรถชนกัน ฉันจะไม่ซ่อมแล้วก็ได้ เดี๋ยวฉันจะทำตามที่เธอขอแล้วกัน ข่าวเรื่องลูกเจ้าของอู่โดนวิญญาณสาวเล่นงานแผ่กระจายไปทั่วบริเวณ ส่วนรถคันสีแดงถูกลากมาทิ้งไว้ที่ป่าหลังอู่ แม้แต่จอดอยู่นิ่งๆ ก็ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีใครกล้าย่างกายเข้ามา วิญญาณสาวก็จะออกมาทักทาย
ไปไหน